คันที่เราจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota Commuter ปี สองพันสิบหก เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดา สีเทาค่ะ คันนี้นะคะ ก็เพิ่งแต่งเสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาชมด้านนอกกันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสเกิร์ตรอบคันค่ะ แล้วก็ช่องลมโครเมียม อุปกรณ์ต่างๆใหม่มากนะคะ กระจังหน้าก็ใหม่ค่ะ ไฟนะคะ ใหม่ค่ะ เป็นรถเดิมๆเลยนะคะ รถสวยสภาพดี ไม่มีอุบัติเหตุหนักค่ะ นี่นะคะ ฝากระโปรงเดิมๆค่ะ แต่ง วี ไอ พี ใหม่ทั้งคัน พร้อมใช้เลยค่ะ ตัวครอบกระจกโครเมียม มือจับโครเมียมค่ะ ลงเป็นแม็กวีโวขอบ สิบเจ็ด ยางใหม่ ผ้าม่านสวยมากเลยนะคะ อย่างดีรอบคันค่ะ พาชมห้องเครื่องค่ะ ซุ้มล้อไม่มีรอยเลยนะคะ แผ่นพาเลทใหม่มาก ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะคะ รอยแต้มสีนะคะ จุด mark จากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดเลยค่ะ เครื่องดีมากค่ะ คันนี้ก็ไม่ไม่เยอะนะคะ เป็นโทนสีฮุนไดค่ะ นี่นะคะ เป็นเบาะปั้นทรงมิกกี้เมาส์ ที่เท้าแขนนะคะ เก๊กลางที่เท้าแขน สามารถเปิดเก็บของได้ค่ะ นี่นะคะ วางแก้วน้ำเก็บของค่ะ ด้านบนนะคะจะเป็นแผงควบคุมระบบไฟการทำงานทั้งหมดของตัวรถค่ะ มีปุ่มปรับระดับไฟอยู่ด้านบนนะคะ นี่ค่ะ มีปุ่มควบคุม อุณหภูมิแอร์ ทีวีจอสไลด์นะคะ ระบบไฟสวยงามค่ะ เป็น วี เต็มนะคะ บันไดมีไฟค่ะ เป็นประตูดูดแล้วนะคะ คันนี้เป็นไฟวิ่งค่ะ ปูพื้นใหม่ลายไม้ ก็จะเข้ากับภายในนะคะโทนเบาะมากๆเลยค่ะ คอนโซลอะคริลิกแบบใสครอบ power อยู่ด้านใน คอนโซลนี้แข็งแรงมากนะคะ สามารถนั่งได้ค่ะ แล้วก็มีที่วางแก้วเก็บของนะคะ ภายในหุ้มหนังรอบคัน มีที่เอ่อมีจุดชาร์จ ยู เอส บี ให้รอบคันเลยนะคะ ทั้งหมดมี ห้า จุดเลยค่ะ รอบคัน ผ้าม่านอย่างดีเลยนะคะ สวยงามมากผ้าม่านนะคะ ชายคลุยนะคะ กล่องกลางเท้าแขนค่ะ เครื่องเล่นนะคะ รองรับระบบ Android ขนาด สิบ นิ้ว เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ค่ะ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ทีวี จอสไลด์ไฟฟ้า ทีวีจอขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ มีลำโพงกลางลำโพงแหลมค่ะ เบาะนะคะ วี ไอ พี นะคะ ทรง วี ไอ พี สามแถวเก้าที่นั่งเบาะไซส์ใหญ่นะคะ เป็นเบาะปั้นทรงมิกกี้เมาส์รองรับศีรษะพอดีเลยค่ะ นั่งสบายค่ะ นั่งสบายเบาะตัวใหญ่มาก นี่ค่ะ ขนาดสามแถว หลังคา วี ไอ พี เป็น V เต็มนะคะ คันนี้เป็นอ่างเดียวนะคะ แผ่นอะคริลิกนะคะ เต็มแผ่นเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ คุณลูกค้าที่ไม่ชอบระบบไฟเยอะๆ แนะนำคันนี้เลยค่ะ ระบบไฟพอประมาณนะคะ ไม่เอ่อเยอะเกินไปค่ะ เรียบหรูนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะ ใส่สเกิร์ตให้รอบคันนะคะ เป็นสเกิร์ตแบบเรียบค่ะ นี่ค่ะ ดาบท้ายยาว ติดกล้องหลังให้ด้วยนะคะ มีกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ กล้องถอยนะคะ นี่ค่ะ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระค่ะ ลงเป็นตู้ซับอะคริลิกดอกสิบนิ้ว อ่า เดี๋ยวเราจะมีตีครอบนะคะ ลำโพงซ้ายขวาให้นะคะ เพิ่มความเรียบร้อยให้ค่ะ มีไฟจากด้านหลังนะคะ ระบบไฟสวยมากค่ะ เป็น แอร์ไมโครบัสนะคะ แอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคัน ซาวหลังค่ะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ จะมีลงรายละเอียดไว้นะคะ ว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่ค่ะ คุณลูกค้าสามารถคลิกที่ใต้ลิงก์ได้เลยนะคะ เราจะมีบอกรายละเอียดไว้ค่ะ คันนี้ก็มีดาวนิดหน่อยนะคะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้เลยค่ะ ราคาก็ไม่แรงเท่าไหร่นะคะ รถสวยนะคะ ไมล์ก็น้อยนี่ค่ะ เครื่องเสียงก็เชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi ได้เลยนะคะ การใช้งานนะคะ ประมาณ แปดหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ พวงมาลัยใหม่มากค่ะ นี่นะคะ กระปุกเกียร์ก็ใหม่ค่ะ นี่นะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่เราลงให้ภายในรถหรือว่าชุดแต่งนะคะ เป็นของใหม่หมดเลยนะคะ คุณลูกค้า มีแต่ตัวรถบอดี้รถเดิมๆนะคะ ชุดแต่งของแต่งภายในอุปกรณ์ต่างๆเราลงเป็นของใหม่ให้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถ ขอข้อมูลหรือว่ารายละเอียดรถคันนี้เพิ่มเติมได้นะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ปี สองพันสิบหก ค่ะ